สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคนรวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาแนะนำเว็บงานออนไลน์มาใหม่ มาแนะนำกับสมาชิกทุกคนนะคะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการสมัครนะคะแอดจะขอประชาสัมพันธ์เรื่องการแจกอั่งเปานะคะ คือเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เมื่อแอดได้แจกอั่งเปาไปหาทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะ ก็มี คนที่ไม่ใช่สมาชิกหรือว่าไม่ได้รับรางวัลนะคะมากดเอา อั่งเปาของสมาชิกที่แอดให้รางวัลไปนะคะ แอดก็เลยอยากจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนการรับรางวัลนะคะ ก็คือ เปลี่ยนให้เป็น 3 คอมเมนต์แรกนะคะ ใครที่ เป็นสมาชิกนะคะ แล้วก็ กด Subscribe กดติดตามนะคะ ก็ ให้ทิ้งลิงก์ทิ้งเลข True Wallet ไว้นะคะ ทิ้งเลข True Wallet ไว้นะคะ หมายเลข True Wallet ไว้ เดี๋ยวแอดจะส่งเงินไปให้นะคะ แอดจะไม่ วางลิงก์อั่งเปาแล้วนะคะนะ เพื่อที่ว่าสมาชิกที่ได้รางวัล คนนั้นน่ะเขาจะได้รับเงินจริงๆนะคะ โอเคเนาะ สมาชิกท่านไหนที่คอมเมนต์3คอมเมนต์แรกนะคะ ให้ ทิ้งเบอร์นะคะ ทิ้งเบอร์ True Wallet ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะดูว่าคนไหนได้รางวัลและแอดจะส่งเงินไปให้นะคะ มาดูในส่วนของวิธีการสมัครของเว็บนี้นะคะ ช่องแรกนะคะ ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ โดยไม่ใส่เลขศูนย์นำหน้านะ ส่วนช่องนี้ให้นำตัวเลขตรงนี้นะคะ มากรอกนะส่วนช่องนี้กับช่องนี้ก็คือเป็นรหัสผ่านของเรานะคะ จะเป็น 6 ตัว 10 ตัวก็ได้นะคะ เมื่อใส่ข้อมูลครบหมดทุกช่องแล้วนะคะ ก็กดสมัครได้เลยนะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ มีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ สำหรับเว็บนี้นะคะ ก็เป็นเว็บเกี่ยวกับการกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็แคปภาพส่งนั่นเองนะคะ สมาชิกท่านไหนที่เคยทำงานประเภทนี้นะคะ ก็จะรู้ดีว่า ทำงานแบบไหนนะคะ ในส่วนของการกดถูกใจกดไลค์แล้วก็ แคปภาพส่งนะคะ เมื่อสมัครเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาของเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะ จากนั้นให้เราไปในส่วนของ การกรอกข้อมูลส่วนตัวก่อนนะคะ จะมีให้เราตั้งค่าอยู่2ที่นะคะ ก็คือรหัสกองทุนแล้วก็บัตรธนาคารนะ รหัสกองทุนนี้ก็ให้เรากรอกเป็นตัวเลขนะคะ จะเป็นตัวเดียวกับรหัสผ่านก็ได้นะ ที่เราสมัครไว้ตอนแรกจะเป็นรหัสผ่านก็ได้นะคะ จากนั้นก็กดส่ง เวลาที่เราถอนเงินน่ะ เขาจะให้กรอกรหัสกองทุนนะคะ แล้วก็กรอกรหัสที่เราตั้งตอนนี้ไปนะคะ ไปดูในส่วนของการตั้งค่าบัญชีธนาคารนะคะ เราก็กด ตรงนี้ไปเลยนะคะ จากนั้นก็ให้เรากรอกชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็กดส่งเนาะ จากนั้นเราก็ กดถอยออกมาแล้วเขาจะขึ้นให้เรา กรอกบัญชีธนาคารนะคะ กรอกบัญชีธนาคารเนาะ เดี๋ยวแอดจะ ทำให้ดูนะคะ เห็นไหมคะพอเรากรอกชื่อแล้วเขาก็จะให้เรา กรอกบัญชีธนาคารของเรานะคะ เลขบัญชีอะไรนะ ตรงนี้ก็คือให้เราเลือกนะคะ ตัวย่อของธนาคารนะคะ กสิกรก็คือ KBank นะคะ กรุงไทยก็คือ KTB นะ ไทยพาณิชย์ก็คือ SCB นะคะ ก็ ธนาคาร เราใช้ธนาคารอะไรนะคะ ก็ไปดูตัวย่อนะ ถ้าใครไม่รู้ก็ ไป search หาใน Google ได้นะคะสำหรับตัวย่อธนาคารนะ จากนั้นก็กดเพิ่มทันทีนะคะ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็ ไปกดทำงานได้เลยนะ กดไปที่หน้าแรกนะคะ ถ้าใครถนัด การทำงานผ่าน LINE Facebook YouTube หรือ TikTok ก็ สามารถที่จะกดเข้าทำงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดขอเลือก YouTube แล้วกันเนาะ เราเป็นสมาชิก VIP 0 แล้วกดเข้าไปตรงนี้นะคะ มันก็จะมีงานขึ้นมานะ สมาชิกฟรีนะคะทำได้ 4 งานนะคะ งานละ 2 บาทเนาะ ในวันละ 8 บาทนั่นเอง กดรับงานไปเลยนะคะ กดรับงานไปเลยนะ ถ้ากดไม่ได้มันจะขึ้นว่าวันนี้เวลาหมดนะ รับมาแล้ว 4 งาน จากนั้นให้เราไปที่คำว่าภารกิจนะคะ งานที่เรากดรับมาเมื่อกี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ เราก็กดเปิดลิงก์ไปเลยนะคะ เปิดลิงก์ ตรงนี้นะคะ กดไปเลยนะ แล้วมันก็จะลิงก์ไปที่ YouTube นะคะ จากนั้นให้เรากด ถูกใจนะคะ แล้วกดติดตามนะ จะมีอยู่2ที่กดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เราแคปภาพเลยนะคะ แล้วกดย้อนกลับมานะคะ จากนั้นก็ให้ เลือกภาพที่เรา แคปเมื่อกี้นะคะ จากนั้นก็กดส่งได้เลยนะ กดส่งตรงนี้ กดเปิดลิงก์อีกนะคะ แล้วก็จะลิงก์ไป YouTube นะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ แคปภาพ แล้วกดออกมาจากนั้นก็กดตรงนี้นะคะ มันก็จะลิงก์ไปที่คลังภาพนะคะ เราก็เลือกภาพที่เราแคปเมื่อกี้นะคะ จากนั้นก็กดส่งได้เลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 4 งานนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเวลาทำก็สามารถที่จะกดรับงานไว้ได้นะคะ กดรับงานไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาทำทีหลังก็ได้นะคะ สำหรับใครไม่มีเวลานะคะ สำหรับเว็บนี้นะคะ ถอนขั้นต่ำ50 บาทนะคะ สมาชิกฟรีนะคะ ถอนได้ครั้งแรก 50 บาทนะคะ ถ้าจะถอนครั้งที่ 2 นี้ต้องอัพ VIP ก่อนนะคะ นี่ต้องอัพ VIP ก่อนนะ ตอนนี้เขายังให้ทำฟรีอยู่นะคะ เขาบอกว่าสมาชิกฟรีก็คือถาวรนะคะ แต่ถ้าใครถอนครั้งแรก 50 บาทนี้ ถอนครั้งที่ 2 นี้ต้องอัพเป็น VIP แล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะถอนไม่ได้นะ แต่เขาก็จะยังจะเปิดโอกาสให้เราถอนครั้งแรก 50 บาทอยู่นะคะ สมาชิกฟรีเนาะ ตอนนี้เขายังไม่เปลี่ยนกฎอะไรนะคะ อนาคตแอดก็ไม่แน่ใจว่าทางเว็บเขาจะเปลี่ยนกฎอะไรหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เขายังให้สมาชิกฟรีถอนได้ที่ขั้นต่ำ50 บาทนะคะ ถอนครั้งแรก 50 บาทด้วยนะ แต่ถ้าใครจะถอนครั้งที่ 2 ต้องอัพเป็น VIP ก่อนนะคะ โอเคไม่งงเนาะ สมัครที่ลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้าไปตั้งค่านะคะ ตั้งค่าเสร็จก็กดทำงานได้เลยนะคะ โดยกด เลือกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ อะไรก็ได้นะคะ พอกดเข้าไปก็กดรับงานมาเลยนะคะ 4 งาน งานที่เรากดรับแล้วก็จะมาอยู่ที่ตรงภารกิจนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เปิดลิงก์นะคะ กดเปิดลิงก์แล้ว ก็จะลิงก์ไปที่ YouTube จากนั้นให้เรากด ถูกใจนะคะ แล้วก็กดติดตาม จากนั้นก็แคปภาพเนาะ หลังจากที่แคปภาพเสร็จแล้วเราก็มาแอดภาพตรงนี้ แล้วก็กดส่งภาพตรงนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะสำหรับเว็บนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลย เป็นงานกดไลค์กดติดตามแล้วก็แคปภาพส่งนั่นเองนะคะสำหรับใครมีคำถามก็ ตรงนี้เขาจะรู้สึกว่า จะถามในระบบได้นะคะ ก็เข้าไปสอบถามได้ในส่วนของผลประโยชน์นี้นะคะ ก็จะบอก ในส่วนของเรทรายได้ของแต่ละ VIP เนาะ สมาชิกท่านไหนที่สนใจที่จะลองทำเว็บนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะ ส่วนสมาชิกท่านไหนที่สมัครต่อลิงก์แอดนะคะ แอดก็ขอบคุณมากนะคะ สมาชิกที่เข้ามาใหม่นะคะ อยากจะทำเว็บนี้ก็สามารถที่สมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ใครที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ แต่แอดขอแนะนำว่าให้ดูคลิปให้จบนะคะ เพราะว่าแอดได้อธิบายไปหมดแล้วในส่วนของการสมัครรวมทั้งการทำงานและการตั้งค่าบัญชีธนาคารนะ สมาชิกท่านไหนที่ทำครบ 50 นะคะ ก็กดไปที่กระเป๋าเลยนะ อันนี้ต้องตั้งค่าธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็กดถอนตรงนี้เนาะ กดถอนตรงนี้ ในส่วนของการเชิญเพื่อนก็มากดตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปที่เชิญเพื่อนนะ มันก็จะขึ้นลิงก์ขึ้นมาแล้วก็คัดลอกตรงนี้นะคะ ไปโพสต์ตามกลุ่ม LINE ตามกลุ่ม Facebook นะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่แนะนำเพื่อนเก่งๆนะคะ ก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนได้นะ สมาชิกท่านไหนที่สนใจก็ลองสมัครเข้ามาทำดูนะ ถ้าใครไม่สนใจก็สามารถที่จะผ่านไปได้เลยนะคะ อาจจะรอคลิปใหม่ที่น่าสนใจกว่านี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ